วัสดีครับ สวัสดี FC ส.เจริญทรัพย์โชคชัยทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปวันนี้เป็นคลิปประจำวันที่ 4 สิงหาคม 2568 นะครับ วันนี้ผมมี รถอีแต๋น 4 ล้อเพลาลอยมานำเสนอ 1 คันนะครับ คันนี้เป็นอีแต๋น 4 ล้อเพลาลอยเครื่อง RT 140 นะครับ 14 แรงคูโบต้านะครับ ยางเป็นยางใหญ่นะครับ ยาง 7.5 ขอบ 16 นะครับ ทั้งหน้าหลัง เครื่องดีคัสซีสวยนะครับ คันนี้เครื่องเกียร์ดี เล่มทะเบียน พร้อม นะครับ นี่เป็นเพลาลอย คันนี้ทำสีใหม่ทั้งคันนะครับ ระบบไฟติดครบทุกจุดนะครับ พื้นดีไม่มีผุ ไปลองระบบกันนะครับ เป็นรถพร้อมใช้งานนะครับคันนี้รถอยู่ที่อำเภอโชคชัย จังหวัดนครราชสีมานะครับพี่น้องท่านใดสนใจก็ แวะเข้ามาชมได้นะครับ เบอร์โทรศัพท์ก็ 087 ครับ 843 0421 ครับ 0878430421 คันนี้ขายราคา 95,000 บาทนะครับ 95,000 บาท พร้อมใช้งานนะครับพี่น้องท่านใดสนใจก็เข้ามาทดลองขับ ได้นะครับ ส่งฟรี 300 กิโลนะครับ สำหรับคลิปวันนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ